โดยนี้มาใช้สวนน้าเต่านะครับใช้สวนน้าเต่าลองแล้วก็ยังใช้เจ้าของสวนลองอีก สุดยอดเลย ใช่ป่ะน้าฝน นะ ใช้สถานที่แล้วยังใช้เจ้าตัวด้วยนะฮะไกด์นะ อันนี้อะไรข้าวโพดอ่ะน้าเต่า นี่ข้าวโพดครับ สวนน้าเต่าคลอง10หนองเสือ เดี๋ยวจะลองโดยน้าเต่าเจ้าของสวน อาศัยสวนเขาเอาเรือมาลองก็ยังอาศัยเขา ลองเรือด้วย อาเต่า ลอง อ่ะ มาเนี่ยน้าเต่าลองเอง
เปียกพวก6 ล้อผมอ่ะ
อย่าบอกติดแล้วนะ
ไม่ต้องไม้หรอกแหม ติดไม่ได้
ส่วนตื้นนะเนี่ยต้องลอกเลน
มีร่องเขา เสียงอาจารย์ อ๋อ
กรอกน้ำแล้วเหรอนะบอล โอ้ยเบาๆหน่อยเบาๆ
ลุงจะพักเท่าไหร่ไม่รู้
นี่โยอัดวิดีโอละ
แต่18แรงเราต้อง175ขึ้นไปนะไม่แรง
ลองโดยน้าเต่าครับ
เขาเรา ท่วมเลยล่องกระเป๋าไม่ได้ เต่าก็ไม่ว่างกันเลยล่องเนาะ เลยอ่ะ
เห็นบ้านเนี่ยเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เบาอ่ะ
เต่าเต็มเลย โอ้ เลยล่องหมดเลย ไอ้ต้องเป๋เขาเราโหดูน้ำแม่ง ก็โคตรโคนลอย
เออว่ะ
แม่งแรงจัดเนาะ
น้ำออกปากเป็ดรูใหญ่อ่ะ
โอ้โห เอาไว้ยัง
นี่นะเต่า
แม่ง
ปรับเขาใหม่นะ มันแรงเกินไปอ่ะเพราะมันเบาๆเพราะอะไรนะ
ต้องหันมาตูดอีก
ลำนี้เรือ6 ศอกคืบนะครับ เครื่องก็คูโบต้า3 สูบ D850 18 แรงพร้อมปั๊ม4 นิ้ว 4 เขามีชุดดันนะครับ บอลวาล์วซันว่าอย่างดีนะครับมีพวงมาลัยหางเสือ ติดชุดไฟหัวเรือ อันนี้ลองโดยน้าเต่านะครับเป็นไงครับ นิ่มไม่ต้องเร่งมาก พอแล้วน้าเต่า
เออ ลองเลย เรื่องเราสตาร์ทเลยเว้ย
ดิฟหน่อยดิฟหน่อย โหดูข้าวโพดเลยแทบจะเห็นรากเลย หักเลี้ยวหน่อย นี่เลี้ยวด้วยนะแน่นอนนะ
ควันไม่ไหลเลย จริงจริงมันเปลืองเนี่ยนะไอ้แดงนะ
อันนี้เร่งนะอันนี้เร่งนะครับตอนนี้น้าเต่ากำลังเร่งให้ดูนะครับแต่มันเกินความจำเป็น อ๋อ แน่นอนจริงๆเลย พอ เดี๋ยวเปียก พอ จอดเลย พอ อันนี้ลองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่น้าเต่านะเจ้าของสวนลองให้เองด้วย ยืมสวนเขามา